หรือไม่ครับว่าฟองน้ำเล็กๆ สามารถทำให้ใบจักรเรือนั้นเป็นรูได้อย่างที่เห็นในวิดีโอเลยนะครับ หลายๆท่านจะสงสัยว่าเกิดขึ้นได้ยังไงวันนี้มาหาคำตอบด้วยกันนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็คือปฏิกิริยา Cavitation นะครับ ภาษาไทยเรียกว่าปฏิกิริยาโพรงอากาศ หรือว่าปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดโพรงไอนั่นเองและการที่ใบจักรของเรือนั้นหมุนผ่านน้ำด้วยความไวนะครับทำให้เกิดฟองน้ำอย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอเลย ฟองน้ำแบบนี้แหละครับทำให้เกิดการกัดกร่อนของโลหะแม้จะเป็นโลหะที่มีความแข็งแรงนะครับน้ำกลายเป็นฟองอากาศและฟองอากาศกลายเป็นไอครับและเกิดแรงกระแทกอย่างรุนแรงครับเป็นปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์ที่มีทั้งแรงดันแรงกระแทกและความร้อนสูงด้วยนะครับนั่นเองทำให้เกิดปฏิกิริยา Cavitation ต่อวัตถุหรือโลหะอย่างเช่นใบจักรเรือนั่นเองนะครับและเรือแบบนี้ไม่ได้ถูกใช้กันแค่วัน2วันครับใช้กันอย่างยาวนานทำให้เกิดปฏิกิริยาอย่างนี้อย่างต่อเนื่องครับและไม่ว่าจะเป็นวัตถุประเภทไหนนะครับอย่างเช่นเหล็กหรือว่าวัตถุอื่นๆเนี่ยที่เอามาทำใบจักรเรือแบบนี้เมื่อถูกปฏิกิริยาแบบนี้ก็จะถูกกัดกร่อนได้นั่นเอง ดังนั้นในอุตสาหกรรมการเดินเรือนะครับหรือว่าบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนี้นะครับก็มีการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นั่นเองนะครับและเพื่อที่จะลดความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้นะครับทางทีมวิจัยเนี่ยเขาก็ได้มีการวิจัยแล้วก็ใช้การพัฒนาอุปกรณ์วัสดุที่เอามาใช้ทำใบจักรนะครับด้วยการใช้เหล็กอลลอยที่แข็งแรงมากกว่าเดิม มีการ coating หรือว่าการเคลือบสารที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาแบบนี้ได้น้อยลง มีการออกแบบเจียใบจักรแบบนี้ครับให้ลดแรงสั่นทำให้เกิดปฏิกิริยานั้นได้น้อยลงเช่นกันด้วย แล้วก็จบไปแล้วนะครับจากฟองน้ำเล็กๆที่ทำลายเหล็กได้ และใครชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Follow ให้กับ LOGISTICS MAN ด้วยนะครับ สวัสดีครับ